สวัสดีวันหยุดครับสวัสดีวันหยุดวันนี้ช่างหนึ่งมาตัดต่อปลายขาตัวแรกเลยเช้านี้วันหยุดวันอาทิตย์ไม่หยุดแต่ทำงาน ตัวนี้เป็นแบรนด์สุดเท่นะครับแจ็คลูเดิมแบบนี้ครับมีเฟดครับผม ด้ายยีนสีเทา แบรนด์นี้ ลูกค้าช่างหนึ่งหลายคน เลือกใช้ดีไซน์ก็เป็นยีนทั่วไปครับผมเศษ3ตะเข็บสะโพก ช่างหนึ่งใช้ด้ายวีนัสแท้นะครับตัวนี้เป็นสีเทาครับเป็นโอ้ my god โยนลนสีเทาครับเป็นด้ายยีนนะครับผม เพื่อนๆสนใจผลิตภัณฑ์ตัวนี้ด้ายยีนนะก็สามารถสั่งได้ในตะกร้านะครับช่างหนึ่งจะติดตะกร้าไว้จะเป็นด้ายยีนแท้ๆของวีนัสครับสั่งได้ครับผม ก็เนื่องจากช่างหนึ่งแก้ยีนส่วนใหญ่ก็จะมียีนหลายสี เสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งงานครับ ครับงานตัดต่อปลายขากางเกงยีนสไตล์มีเป็นเนื้อผ้าผสมนะครับมีเป็นฝ้ายแล้วผสมเอาง่ายๆเป็นโพลีเอสเตอร์ว่างั้นเถอะผ้ามันจะมีความยืดหยุ่นเวลาตัดต่อปลายขานะครับเวลาฝีเข็มมันหนีบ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 ไปเนี่ยมันจะบานเป็นกระดิ่งเลยครับแต่ช่างหนึ่งแก้ปัญหาได้แล้วนะครับไม่มีปัญหาอะไรเลยเพราะว่ามาตัดกับช่างหนึ่งไม่มีทางบานแน่นอนครับมันจะ soft ลงแน่นอนครับช่างหนึ่งแก้ปัญหาได้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับวันอาทิตย์ Happy Sunday ช่างหนึ่งทำงานก็เปิด9โมงเช้าปิด5โมงเย็นครับก็เสาร์อาทิตย์เปิด9โมงเช้าปิด5โมงเย็นแต่5วันปกติจะเปิด9โมงเช้าปิด6โมงเย็นส่วนงานออนไลน์อ่ะก็คืองานคุยงานสามารถคุยได้เรื่อยๆครับคุยได้ตลอดทั้งวันครับบางที5ทุ่มเที่ยงคืนลูกค้าได้มีทักทายช่างหนึ่งเข้ามาก็ลูกค้าสามารถสอบถามได้ว่าช่างหนึ่งทำงานอะไรบ้างพวกแก้ทรงยีนแบรนด์ไหนอะไรไงบ้างก็ส่งดีไซน์รูปมาให้ช่างหนึ่งดูว่ามันตัวนี้แก้ไขได้ไหมอะไรเงี้ยก็มีปัญหาส่วนไหนบ้างสอบถามเข้ามาก่อนได้ครับให้ข้อมูลช่างหน่อยนะครับก็ช่างก็จะประเมินค่าแรงให้นั่นเองครับแต่ละรายนะสอบถามได้ที่ LINE ID nung 7955 บริการทั่วไทยครับ